คุณกำลังติดตามรับชมรับฟังร้อยเรื่องราวครับ ในคลิปนี้จะพาไปฟังเรื่องราวของพริบพรีเพชรบุรี พริบพรีเพชรบุรีคืออะไรนั้น ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันครับ พริบพรีหรือเพชรบุรี อาณาจักรแคว้นหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์อยุธยาโดยตรง มีกษัตริย์ปกครองราชอาณาจักร ภายหลังเกิดโรคระบาดจึงได้มีการย้ายการตั้งถิ่น ความสำคัญของทฤษฎีหนึ่งของนักประวัติศาสตร์ ให้ความสำคัญถึงที่มาของกษัตริย์ผู้สถาปนากรุงศรีอยุธยา คือพระเจ้าอู่ทอง ซึ่งมีที่มาจากการกล่าวอ้างในหนังสือบันทึกของลาลูแบร์ เพชรบุรีเป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า สองพัน ปี นับตั้งแต่สมัยทวารวดี เดิมเป็นหนึ่งในเมืองศูนย์กลางของพระพุทธศาสนา เคยเป็นส่วนหนึ่งในการปกครองของขอมหรือเขมรโบราณ ในรัชสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด นักประวัติศาสตร์ให้ความเห็นว่า เมืองเพชรบุรีนั้นคืออยุธยาที่มีชีวิต เมืองเพชรบุรีเป็นเมืองโบราณ คำว่าเพชรบุรีเองก็มีปรากฏเป็นหลักฐานที่เรียกมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดเช่นกัน สันนิษฐานที่มาของชื่อมีอยู่สองทางด้วยกัน ทางแรกเป็นการเรียกตามชื่อแม่น้ำเพชรบุรี ส่วนอีกทางหนึ่งเป็นการเรียกตามตำนานที่เล่าสืบต่อกันมา ว่าในสมัยโบราณเคยมีแสงระยิบระยับในเวลากลางคืนที่เขาแด่น ทำให้คนเข้าใจว่ามีเพชรพลอยบนเขานั้น พริบพรีหรือเพชรบุรีมีชื่อที่ชาวต่างประเทศใช้เรียกต่างๆกัน เช่นชาวฮอลันดาเรียกว่าพิพรี ชาวฝรั่งเศสเรียกว่าพิพพีและฟิฟฟี จึงสันนิษฐานกันว่าชาวเมืองพริบพรีเป็นชื่อเดิมของเมืองเพชรบุรี ซึ่งสอดคล้องกับชื่อวัดพริบพรีที่เป็นวัดเก่าแก่วัดหนึ่งของจังหวัด จากบันทึกของลาลูแบร์ได้กล่าวถึงกษัตริย์เมืองเพชรบุรีไว้ว่า ปฐมกษัตริย์สยามทรงพระนามว่าพระปฐมสุริยเทพนรไทยสุวรรณบพิตรครองนครชัยบุรี พุทธศักราช หนึ่งพันสามร้อย สืบราชสันติวงศ์มาสิบชั่วกษัตริย์ องค์สุดท้ายทรงพระนามว่าพญาสุนทรเทพมหาเทพราช โปรดให้ย้ายเมืองหลวงตั้งชื่อใหม่ว่าธาตุนครหลวง ในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด กษัตริย์องค์ที่สิบสอง สืบต่อมาจากพญาสุนทรเทพ มหาเทพราช ทรงพระนามว่าพระพนมชัยสิริ พระองค์โปรดให้ราษฎรไปอยู่ณเมืองนครไทยทางตอนเหนือของเมืองพิษณุโลก ส่วนพระองค์เองไปสร้างเมืองใหม่ที่พริบพี ตั้งอยู่บนฝั่งแม่น้ำสายหนึ่ง อยู่ทางทิศตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา มีพระมหากษัตริย์สืบต่อมาสี่ชั่วกษัตริย์ จนถึงองค์สุดท้ายทรงพระนามว่ารามาธิบดี ได้สร้างเมืองสยามขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง หรือพระเจ้าอู่ทอง ทรงสถาปนากรุงศรีอยุธยาขึ้นเป็นราชธานี เมื่อวันศุกร์ขึ้นหกค่ำ เดือนห้าปีขาน จุลศักราช เจ็ดร้อยสิบสอง ตรงกับวันที่สี่มีนาคม พุทธศักราช หนึ่งพันแปด ร้อยเก้าสิบสาม ชีพ่อพราหมณ์ถวายพระนามว่าสมเด็จพระรามาธิบดี แล้วโปรดให้ขุนหลวงพระงั่วซึ่งเป็นพระเชษฐาของพระมเหสีเป็นสมเด็จพระบรมราชาธิราชเจ้าไปครองเมืองสุพรรณบุรีส่วนพระราเมศวรรัชทายาทให้ไปครองเมืองลพบุรี ในสมัยสุโขทัยและกรุงศรีอยุธยาเพชรบุรีเป็นเมืองด่านหน้าที่สำคัญในกลุ่มหัวเมืองฝ่ายตะวันตก เจ้าเมืองผู้ปกครองเพชรบุรีล้วนเป็นผู้ที่สืบทอดเชื้อพระวงศ์เพชรบุรีขึ้นต่อกรุงศรีอยุธยาในแบบศักดินาสวามิภักดิ์มีขุนนางควบคุมเป็นชั้นๆไปแต่หลังจากการเปลี่ยนแปลงการปกครองในสมัยพระบรมไตรโลกนาถอำนาจในส่วนกลางนี้มากขึ้นเพชรบุรียังมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับกรุงศรีอยุธยาดังนั้นอำนาจจากส่วนกลางจึงมีส่วนในการปกครองเพชรบุรีมากกว่าเดิม ในสมัยพระมหาธรรมราชาทางเขมรได้ให้พระยาจีนจันตุยกทัพมาตีเมืองเพชรบุรีแต่ชาวเพชรบุรีป้องกันเมืองไว้ได้ต่อมาพระยาละแวกได้ยกทัพมาเองมีกำลังประมาณ เจ็ดพัน คนเมืองเพชรบุรีจึงตกเป็นของเขมรจนถึงสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงตีเขมรชนะเพชรบุรีจึงเป็นอิสระและเนื่องจากทรงโปรดปรานเมืองเพชรบุรีเป็นพิเศษจึงเสด็จมาประทับที่เมืองเพชรบุรีเป็นเวลาถึงห้าปีก่อนจะยกทัพใหญ่ไปปราบพม่าและสวรรคตที่เมืองหาง เจ้าเมืองเพชรบุรีและชาวเมืองเพชรบุรีได้ร่วมเป็นกำลังสำคัญในการต่อสู้กับข้าศึกหลายครั้งนับตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชสมเด็จพระเชษฐาธิราชและสมัยพระเจ้าเอกทัตโดยเฉพาะในสมัยพระเทพราชานั้นการปราบปรามเจ้าเมืองนครศรีธรรมราชซึ่งแข็งเมืองพระยาเพชรบุรีได้เป็นกำลังสำคัญในการส่งเสบียงให้แก่กองทัพฝ่ายราชสำนักอยุธยา อย่างไรก็ดีเมืองเพชรบุรีถูกตีแตกอีกครั้งเมื่อพม่าโดยมังมหานรธาได้ยกมาตีไทยจนไทยต้องเสียกรุงศรีอยุธยาแก่พม่าเป็นครั้งที่สองนั่นเอง ต่อมาในสมัยรัตนโกสินทร์จังหวัดเพชรบุรีได้เปลี่ยนเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงโปรดปรานเมืองเพชรบุรีตั้งแต่ยังทรงผนวดอยู่ เมื่อเสด็จขึ้นครองราชย์จึงโปรดให้สร้างพระราชวังวัดและพระเจดีย์ใหญ่ขึ้นมาบนเขาเตี้ยๆใกล้กับตัวเมืองและพระราชทานนามว่าพระนครคีรี พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงให้ข้อคิดเห็นว่าเดิมเมื่อประมาณพันปีเศษมาแล้วเมืองเพชรบุรีมีกษัตริย์ปกครองเช่นเดียวกับเมืองนครศรีธรรมราชมาจนถึงสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นใหญ่ อำนาจของเมืองทั้งสองจึงอยู่ภายใต้การปกครองของกรุงศรีอยุธยาต้นวงของกษัตริย์เพชรบุรีคือพระนมทะเลศรีมเหนทราชาธิราชผู้เป็นเชื้อสายของพระเจ้าพรหมแห่งเวียงชัยปราการราชวงศ์นี้ได้ครองเมืองเพชรบุรีมาจนถึงสมัยพระเจ้าอู่ทอง เพชรบุรีเกิดข้าวยากหมากแพงราษฎรอดอยากเกิดโรคภัยไข้เจ็บพระเจ้าอู่ทองจึงได้เสด็จไปสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีอาณาจักรเพชรบุรีจึงขึ้นตรงกับกรุงศรีอยุธยาความสำคัญของอาณาจักรจึงเป็นเพียงเมืองหนึ่งของอยุธยา ความอุดมสมบูรณ์ของผืนแผ่นดินเมืองเพชรก่อให้เกิดพืชพันธุ์ธัญญาหารที่มีคุณภาพและมีความหลากหลายสะท้อนผ่านภาพอันตรการตาของทุ่งนาป่าตาลเทือกเขาและท้องทะเลภายใต้ความงดงามของทิวทัศน์ได้ซ่อนขุมทรัพย์ล้ำค่าที่หล่อเลี้ยงเมืองเพชรไว้อย่างไม่สิ้นสุดจากพื้นฐานของการหาอยู่หากินก่อเกิดเมืองช่างแห่งช่างสยามอันวิจิตรงดงามในปัจจุบัน ขุมทรัพย์ล้ำค่าคือพืชพันธุ์ธัญญาหารเมื่อวัตถุดิบอันดีเยี่ยมผนวกกับฝีมือการปรุงอาหารอันประณีตของคนเมืองเพชรที่ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นและการได้รับวัฒนธรรมด้านอาหารจากราชสำนักอยุธยารัตนโกสินทร์ชาวจีนชาวมอญและกลุ่มชาติพันธุ์ในท้องถิ่นเกิดการเลือกรับปรับใช้อย่างลงตัวทำให้อาหารเมืองเพชรมีอัตลักษณ์เฉพาะปรากฏอยู่ในอาหารสี่อย่างที่โดดเด่นก็คือแกงคั่วหัวตาลขนมจีนทอดมันข้าวแช่และก๋วยเตี๋ยวน้ำแดงซึ่งสะท้อนรากวัฒนธรรมของเพชรบุรีได้อย่างชัดเจนแกงคั่วหัวตาลเป็นแกงพื้นถิ่นของชาวเพชรบุรีโดยการคัดสรรลูกตาลอย่างพิถีพิถันไม่อ่อนและไม่แก่จนเกินไปจะให้เนื้อสัมผัสที่กรอบไม่เหนียวหยาบนำเฉพาะส่วนหัวของลูกตาลอ่อนมาฝานบางๆขยำกับน้ำเกลือทำให้เหลือรสขมนิดๆแกงกับเครื่องแกงกะทิปลาย่างหรือเนื้อย่างปรุงรสด้วยน้ำปลาน้ำตาลโตนดแกงคั่วหัวตาลจะมีรสขมจางๆของหัวตาลอ่อนที่เป็นอัตลักษณ์อันโดดเด่นและปรุงด้วยรสหวานของน้ำตาลโตนดซึ่งทำให้ได้รสชาติที่กลมกล่อมมากขึ้นขนมจีนทอดมันทอดมันและขนมจีนที่ชาวเพชรบุรีจับมาทานคู่กันอย่างลงตัว ทอดมันนิยมใช้ปลาอินทรีซึ่งเป็นปลาที่หาง่ายในแถบนี้มีรสอร่อยเนื้อแน่นโดยผสมกับเครื่องแกงและใบกะเพรากรอบเวลากินจะวางเส้นขนมจีนไว้ด้านล่างวางชิ้นทอดมันไว้ด้านบนและราดด้วยน้ำจิ้มหวานๆเปรี้ยวๆหรืออาจารย์น้ำราดอาหารของมุสลิมอินเดียมีแตงกวาหั่นชิ้นเล็กๆผสมในน้ำจิ้มบางร้านจะมีห่อหมกให้ด้วยรับประทานพร้อมกันได้ทั้งสองอย่างหรือแยกรับประทานก็ได้ข้าวแช่เป็นอาหารยอดนิยมของชาวเพชรบุรีมายาวนานมีทั้งหาบขายและเป็นร้านนั่งรับประทาน ข้าวแช่ของเมืองเพชรแบบดั้งเดิมมีเครื่องเคียงสามอย่างคือลูกกะปิทอดหัวไชโป๊หวานและปลายี่สุนผัดหวานหม่อมเจ้าหญิงภูลพิสมัยดิสกุลกล่าวไว้ว่าข้าวแช่เมืองเพชรบุรีมีชื่อเสียงเป็นเพราะเพชรบุรีมีน้ำที่ขึ้นชื่อลือนามว่าเป็นน้ำดีใสสะอาดบริสุทธิ์ชาวเพชรบุรีจะหุงข้าวใส่กระด้งไปที่ริมแม่น้ำไปแช่น้ำไว้นิดหน่อยแล้วใช้มือปัดถูข้าวให้เป็นรูปแหลมทั้งหัวท้ายจนกระทั่งสวยเรียบร้อยดีแล้วก็เอากลับขึ้นมาเทข้าวที่ขัดแล้วลงในผ้าขาวบางแล้วก็มัดขึ้นใส่ลังถึงนึ่งด้วยน้ำดอกไม้ของหอมก็จะได้ตัวข้าวไว้กินกับเครื่องเคียงก๋วยเตี๋ยวเมืองเพชรแม้หลายร้านจะมีสูตรลับเฉพาะตนแต่มีลักษณะคล้ายกันก็คือน้ำซุปที่กลมกล่อมจากส่วนผสมของซีอิ๊วท้องถิ่นน้ำตาลโตนดที่สดใหม่ และน้ำต้มเนื้อคุณภาพ เสิร์ฟพร้อมพริกน้ำส้มโฮมเมดจากพริกกะเหรี่ยงอำเภอหนองหญ้าปล้อง ให้รสเผ็ดและหอมอันเป็นอัตลักษณ์เฉพาะถิ่น ซอสพริกสีแดงจากโรงงานท้องถิ่น ใส่ถ้วยเล็กๆวางไว้พร้อมกับชามก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นจนได้ที่ และเส้นก๋วยเตี๋ยวที่ลวกอย่างพอดี ก๋วยเตี๋ยวในเพชรบุรี จึงเป็นอาหารอัตลักษณ์อย่างหนึ่ง ที่เป็นที่นิยมของคนเพชรและนักท่องเที่ยว และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานร้อยเรื่องราวด้วยนะครับ หากมีข้อเสนอแนะหรือความคิดเห็นใดๆ สามารถคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ